เคยไหมครับ นั่งมองปฏิทินแล้วก็เผลอถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่แบบไม่รู้ตัว พอเงยหน้ามองกระจก ก็เห็นผมสีดอกเลาที่มันเริ่มยึดพื้นที่บนหัวเรามากขึ้นทุกวัน แล้วจู่ๆ ในใจมันก็แวบคำถามขึ้นมาว่า นี่ฉันแก่ขนาดนี้แล้วเหรอ แล้วชีวิตที่ผ่านมา ฉันสะสมเสบียงบุญไว้พอหรือยังนะ ถ้าวันหนึ่งต้องเดินทางไกลไปภพหน้า ฉันจะมีอะไรติดตัวไปบ้าง หรือจะมีแต่ห่วงพะรุงพะรังเต็มไปหมด เชื่อผมเถอะครับว่า ร้อยทั้งร้อยของคนวัยอย่างเราๆ ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนเลข 5 เลข 6 นำหน้า มักจะมีความกังวลลึกๆ อยู่ในใจ เรื่องเวลาที่เหลือน้อยลงทุกที แถมบางคนยังไปผูกเงื่อนตายให้ตัวเองอีกว่า การจะทำบุญใหญ่ หรือการจะได้กุศลแรงๆ นั้น มันต้องใช้เวลา ต้องปลีกตัวไปอยู่วัดป่าไกลๆ ต้องนุ่งขาวห่มขาวนั่งสมาธิเป็นวันๆ หรือต้องควักเงินก้อนโตสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ไอ้เราก็หันมาดูสังขารตัวเอง เข่าก็ไม่ดี หลังก็เริ่มตึง จะให้นั่งพับเพียบนานๆ ก็เหน็บกิน จะให้เดินทางไกลๆ ก็เวียนหัว พอคิดแบบนี้ปุ๊บ ใจมันก็ฝ่อเลยครับ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนไม่มีโอกาสทำดี เป็นคนบุญน้อยด้อยวาสนา เดี๋ยวครับ หยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลย อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไป เพราะนั่นคือกับดักทางความคิดที่ขวางทางสวรรค์เราชัดๆ พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยตรัสเลยนะครับว่า คนมีเงินเท่านั้นถึงจะได้บุญมาก หรือคนว่างงานเท่านั้นถึงจะบรรลุธรรมได้ ท่านสอนเรื่องเจตนาเป็นตัวตั้งครับ บุญคือนามธรรม คือความสะอาด สว่าง สงบของจิตใจ ไม่ใช่วัตถุสิ่งของ และที่สำคัญที่สุด บุญที่แรงที่สุด เร็วที่สุด ไม่ต้องรอคิวจองศาลา ไม่ต้องรอวันหยุดยาว และไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียว มันทำได้เดี๋ยวนี้ ตรงนี้ วินาทีนี้เลย ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าเรากำลังหิวข้าวแทบตาย แล้วมีคนเอาข้าวมันไก่จานละ 500 บาทมาวางล่อ แต่บอกว่าต้องรออีก 3 วันถึงจะกินได้ กับอีกคนยื่นข้าวไข่เจียวร้อนๆ มาให้กินเดี๋ยวนี้เลย อันไหนมันจะแก้หิว ทำให้เรามีชีวิตรอดได้จริงกว่ากัน บุญก็เหมือนกันครับ ไอ้บุญที่เราผัดวันประกันพรุ่งว่า เดี๋ยวเกษียณก่อนค่อยทำ เดี๋ยวลูกรับปริญญาก่อนค่อยไปวัด มันเหมือนข้าวราคาแพงในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่บุญด่วนที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้ มันคือข้าวไข่เจียวจานด่วนที่กินได้ทันที อิ่มทันที และสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการทางธรรมเป๊ะๆ เหมาะมากสำหรับคนที่มีข้ออ้างว่าไม่มีเวลาหรือสังขารไม่อำนวย พวกเรามักจะเข้าใจผิดว่าความดีงามมันอยู่นอกตัว ต้องวิ่งออกไปแสวงหา แต่จริงๆ แล้วแหล่งกำเนิดบุญกุศลที่ใหญ่ที่สุดในสามโลก มันตั้งอยู่บนบ่าของเรานี่เองครับ มันคือใจของเรา ถ้าใจมันใช่ ขยับตัวนิดเดียวก็เป็นบุญ หายใจเข้าออกเฉยๆ ก็เป็นมหากุศลได้ อย่าลืมนะครับว่า พระพุทธองค์ท่านสอนให้เรารู้ตื่น รู้เบิกบาน ไม่ใช่ให้รู้เครียดหรือรู้กังวล ใครที่กำลังคิดว่าตัวเองแก่เกินแกง หรือช้าเกินไปที่จะสะสมแต้มบุญ ให้ลบความคิดนั้นทิ้งไปเลย วันนี้ผมจะพามาดูทางลัดที่คนสมัยก่อนเขาฉลาดทำกันนักเชียว เรียกว่าลงทุนน้อย แต่ได้กำไรมหาศาล ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เสียอีก เพราะรางวัลที่ 1 ใช้แล้วเงินก็หมด แต่กุศลแบบนี้ใช้ข้ามภพข้ามชาติก็ไม่พร่อง ถ้าคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าที่ฟังอยู่ พร้อมจะเปิดใจรับสูตรบุญด่วนนี้แล้ว ลองขยับท่านั่งให้สบาย ผ่อนคลายหัวคิ้วที่ขมวดกันอยู่สักนิด แล้วลองสำรวจดูสิครับว่า ตอนนี้ วินาทีนี้ ใจของเรากำลังคิดอะไรอยู่ เพราะกุศลข้อแรกที่แรงที่สุด มันเริ่มจากการพลิกมุมคิดเพียงอึดใจเดียวเท่านั้น มันง่ายเสียจนหลายคนมองข้ามไปเหมือนเส้นผมบังภูเขา วิธีแรกนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวัน วันละหลายสิบครั้งโดยไม่รู้ตัว นั่นก็คือ การอนุโมทนาบุญ หรือการพลอยยินดีไปกับความดีของผู้อื่นครับ เชื่อไหมครับว่า ยุคนี้เป็นยุคที่เราทำบุญข้อนี้ได้ง่ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเลย เพราะอะไรครับ ก็เพราะเรามีเจ้าเครื่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่เรียกว่าโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับ ลองสังเกตดูสิครับ ตื่นเช้ามา สิ่งแรกที่หลายคนทำคือหยิบมือถือมาไถหน้าจอ ดู Facebook หรือเปิดดูไลน์กลุ่มเพื่อนสมัยเรียน จริงไหมครับ ทีนี้แหละครับ จังหวะนาทีทองของการโกยแต้มบุญมันอยู่ตรงนี้ เวลาเราเลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆ เรามักจะเห็นเพื่อนเรา คนรู้จักเรา หรือแม้แต่ลูกหลานเรา โพสต์รูปไปทำบุญตักบาตรบ้าง ไปปล่อยปลาบ้าง หรือบางคนก็โชว์รูปไปเที่ยวมีความสุข กินอาหารดีๆ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า วินาทีแรกที่ตาเราเห็นภาพเหล่านั้น ใจเรามันปรุงแต่งไปทางไหน ถ้าใจเราเผลอแวบไปคิดว่า เฮ้อ สร้างภาพอีกแล้ว ยายคนนี้ชอบอวดจัง หรือหมั่นไส้ ชีวิตดีนักนะ ทันทีที่คิดแบบนี้ ใจเราจะร้อนรุ่มเหมือนไฟเผาเลยครับ นี่คือเรากำลังขาดทุนย่อยยับ เปลี่ยนโอกาสทองให้เป็นวิกฤตทางวิญญาณ แทนที่จะได้บุญ กลับได้อกุศลเข้าตัวไปเต็มๆ จิตใจขุ่นมัวเศร้าหมอง ทั้งที่นั่งอยู่บนโซฟานุ่มๆ ที่บ้านแท้ๆ แต่ถ้าเราลองพลิกใจนิดเดียวนะครับ เหมือนพลิกฝ่ามือ พอเห็นเขาทำดี เห็นเขาบริจาคเงินช่วยโรงพยาบาล เห็นเขามีความสุข เราตั้งจิตในใจเลยว่า สาธุ ขออนุโมทนาด้วยนะ ขอให้เขามีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป แค่คิดเท่านี้ไม่ต้องเปล่งเสียงออกมาก็ได้ครับ ใจเราจะเบาสว่างและเย็นขึ้นมาทันที นี่แหละครับ คือปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการยินดีในความดีของผู้อื่น พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบเรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากครับ ท่านบอกว่าเหมือนการจุดเทียน ต่อให้เราเอาเทียนของเราไปจุดไฟจากเทียนของคนอื่น แสงสว่างของเขาก็ไม่ได้ลดลงเลย แต่กลับทำให้ห้องนั้นสว่างไสวมากขึ้นไปอีก การอนุโมทนาบุญก็เหมือนกันครับ เราไม่ได้ไปแย่งบุญเขามา แต่เราไปจูนคลื่นสัญญาณใจของเราให้ตรงกับคลื่นความดีนั้น เราก็ได้ส่วนแบ่งความดีนั้นมาฟรีๆ โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท ไม่ต้องเหนื่อยเดินทาง แถมยังเป็นการขัดเกลากิเลสตัวร้ายที่ชื่อว่าความอิจฉาริษยาออกจากใจเราด้วย ยิ่งทำบ่อยๆ ใจเราจะเป็นใจของเทวดานางฟ้า ที่เห็นใครดีกว่าก็ยิ้มรับได้ ไม่ใช่ใจของเปรตที่คอยเร่าร้อนด้วยความอิจฉา เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหยิบมือถือขึ้นมาเมื่อไหร่ ให้ถือว่าเป็นเวลาล่าแต้มบุญนะครับ เห็นใครทำดี สาธุให้หมด กวาดบุญเข้ากระเป๋าเราให้เกลี้ยง คราวนี้มาถึงวิธีที่ 2 ครับ วิธีนี้ผมต้องบอกก่อนว่ายากกว่าวิธีแรกหลายเท่า เหมือนขยับจากการปอกกล้วยมาเป็นการเคี้ยวก้อนหิน แต่ผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยทางธรรมที่ได้นั้น มหาศาลชนิดที่ว่า บุญจากการสร้างโบสถ์สร้างวิหารบางทียังเทียบไม่ติด วิธีที่ว่านี้คืออภัยทานครับ ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ คำว่าให้อภัย ใครๆ ก็พูดได้ แต่พอถึงเวลาที่ต้องทำจริงๆ โดยเฉพาะกับคนที่ทำให้เราเจ็บแสบ หรือคนที่เคยยืมเงินเราไปแล้วหายเงียบเข้ากลีบเมฆ หรือแม้แต่ลูกหลานที่บางทีก็พูดจามะนาวไม่มีน้ำใส่เรา ใจมันมักจะค้านครับ มันจะเถียงขึ้นมาทันทีว่า ทำไมฉันต้องให้อภัย มันทำผิด มันต้องมาชดใช้สิ ความจริงข้อหนึ่งที่คนวัยเราต้องตระหนักให้มากคือ เวลาเราโกรธใคร เหมือนเรากำถ่านไฟแดงๆ ไว้ในมือ แล้วตั้งใจจะขว้างใส่เขาครับ คนที่ร้อนคนแรกไม่ใช่เขานะครับ แต่คือมือของเราเอง ยิ่งกำไว้นาน เนื้อเรายิ่งไหม้ ใจเรายิ่งพัง แล้วสังขารคนแก่อย่างเรา ความดันเอย หัวใจเอย มันรับแรงกระแทกจากความโกรธไม่ไหวหรอกครับ พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องว่าอภัยทานเป็นทานที่ทำได้ยากที่สุด แต่เป็นทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันคือการชนะใจตัวเอง เคล็ดลับของการให้อภัยแบบบุญด่วน ไม่ใช่การเดินไปบอกเขาว่า ฉันยกโทษให้เธอนะ ในขณะที่ใจยังสั่นริกๆ แต่คือการตัดใจทิ้งขยะออกจากใจเราครับ ลองจินตนาการว่า ความโกรธ ความแค้น ความน้อยใจ มันคือถุงขยะเน่าๆ ที่เราแบกขึ้นหลังมาตลอด 20-30 ปี มันเหม็น มันหนัก แล้วเราก็บ่นว่าทำไมชีวิตฉันไม่มีความสุข ก็เราเล่นแบกขยะไว้เต็มหัวใจขนาดนั้น พื้นที่ดีๆ สำหรับความสุขมันจะเหลือได้ยังไงครับ การทำอภัยทานคือการวางถุงขยะนั้นลงครับ วางลงเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่เพื่อคนคนนั้น แต่เพื่อตัวเราเอง เพื่อให้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของเรา เป็นช่วงเวลาที่เบา สบาย และสะอาดที่สุด คิดเสียว่าเขาคือครูที่มาทดสอบความอดทนของเรา หรือคิดแบบกฎแห่งกรรมก็ได้ว่า เราคงเคยไปทำเขาไว้ก่อนในชาติปางก่อน ชาตินี้ก็เจ๊ากันไป จบกันตรงนี้ อย่าได้จองเวรข้ามภพข้ามชาติกันอีกเลย ใครที่ทำได้นะครับ คืนนี้จะนอนหลับสบายกว่ากินยานอนหลับ 10 เม็ดเสียอีก หน้าตาจะผ่องใส ผิวพรรณจะเปล่งปลั่ง เพราะไฟโทสะมันดับลง เลือดลมมันก็เดินสะดวก มาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจจะเริ่มพยักหน้า เริ่มเห็นภาพแล้วว่า อ๋อ บุญด่วนมันทำอย่างนี้นี่เอง ไม่ต้องรอรวบรวมเงิน ไม่ต้องรอวันพระ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ยังมีไม้ตายท่าสุดท้าย วิธีที่ 3 ที่ผมอยากจะยกให้เป็นสุดยอดเคล็ดวิชาสำหรับคนวัยเก๋าอย่างพวกเรา เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญว่ามีอานิสงส์มากกว่าการสร้างเจดีย์ทองคำสูงเสียดฝาเสียอีก และที่สำคัญ มันคือเครื่องมือเดียวที่จะช่วยให้เราเอาตัวรอดได้จริง ไม่ว่าวิกฤตชีวิตจะหนักหนาขนาดไหน หรือแม้แต่วาระสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่ วิธีนี้คือ
การเจริญสติภาวนา หรือการทำสมาธิแบบง่ายๆ ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ อย่าเพิ่งทำหน้าตกใจหรือส่ายหัวนะครับ พอได้ยินคำว่าภาวนา หลายท่านมักจะนึกภาพการไปนั่งหลับตาปี๋ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายตัวตรงอยู่ในศาลาวัด แล้วก็นึกไปถึงความปวดหลัง ปวดเข่า หรือความเบื่อหน่ายที่จะต้องนั่งนิ่งๆ เป็นชั่วโมง แต่ความจริงแล้ว คำว่าภาวนาในทางพุทธศาสนา แปลว่าการทำให้มีขึ้น การทำให้เจริญขึ้น ซึ่งไม่ได้จำกัดท่าทางเลยครับ จะยืน เดิน นั่ง หรือนอนก็ทำได้หมด และนี่คือกุศลขั้นสูงสุดที่พระพุทธเจ้าท่านทรงยกย่อง เพราะมันคือการขัดเกลาจิตใจโดยตรง เป็นการเปลี่ยนจากผู้หลงให้กลายเป็นผู้รู้ ลองสังเกตดูนะครับ ชีวิตประจำวันของเราเต็มไปด้วยการเผลอ เรากินข้าวโดยไม่รู้รส เพราะตามัวแต่ดูข่าวในทีวี เราอาบน้ำถูสบู่โดยใจลอยไปคิดเรื่องบิลค่าไฟฟ้า หรือบางทีเราเดินหาแว่นตาไปทั่วบ้าน ทั้งที่มันคาอยู่บนหัวเราเอง อาการหลงๆ เลือนๆ พวกนี้แหละครับ คือสัญญาณว่าสติของเรามันอ่อนแรงเต็มที แล้วพอสติอ่อน ปัญญามันก็ไม่เกิด กิเลสความโกรธ ความโลภ ความหลง มันก็เข้ามาสวมรอยครองใจเราได้ง่าย วิธีการทำบุญด่วนข้อนี้ง่ายแสนง่าย และทำได้ทันทีตั้งแต่วินาทีนี้เลยครับ คือการกลับมารู้สึกตัวให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ต้องบริกรรมคาถายาวเหยียดก็ได้ครับ แค่รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เช่นตอนนี้กำลังยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม ก็ให้รู้ที่สัมผัสของแก้ว รู้ความเย็นของน้ำที่ไหลผ่านคอ ตอนกำลังเคี้ยวข้าว ก็ให้รู้รสชาติ รู้จังหวะการบดเคี้ยว หรือแม้แต่ตอนกำลังตากผ้า กวาดบ้าน รดน้ำต้นไม้ แค่เราเอาใจมาจดจ่ออยู่กับมือที่ขยับ เท้าที่เดิน นั่นแหละครับ ท่านเรียกว่าการปฏิบัติธรรมแล้ว หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอครับ เหมือนเราหยอดกระปุกออมสินวันละบาท 2 บาท แต่หยอดทุกวัน นานเข้ามันก็เต็มกระปุก การสะสมแต้มบุญด้วยสติก็เหมือนกันครับ เราทำทีละนิด ทีละขณะจิต วินาทีไหนที่เรารู้ตัว วินาทีนั้นกิเลสจะกระเด็นออกไปทันที จิตจะว่าง สว่าง และสะอาดบริสุทธิ์ บุญที่เกิดจากจิตที่บริสุทธิ์นี้แหละครับ คือบุญที่แรงที่สุด เหนือกว่าทานและศีล เพราะมันคือทางเดียวที่จะพาเราพ้นจากความทุกข์ใจทั้งปวงได้ โดยเฉพาะคนวัยเราที่ร่างกายเริ่มส่งเสียงประท้วง เดี๋ยวปวดตรงนั้น เดี๋ยวเจ็บตรงนี้ ถ้าไม่มีสติ เราก็จะเอาใจไปผูกกับความเจ็บปวด แล้วโอดโอยตีโพยตีพายว่า โอ๊ย ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมมันทรมานอย่างนี้ นี่คือทุกข์สองตอนนะครับ กายป่วยแล้ว ใจยังป่วยตามไปด้วย แต่ถ้าเรามีสติ เราจะมองเห็นความเจ็บปวดนั้นเหมือนคนนอกมองเหตุการณ์ เราจะเห็นว่า อ๋อ ร่างกายมันเจ็บนะ มันเสื่อมไปตามธรรมดา แต่ใจเราไม่จำเป็นต้องเอาใจไปเจ็บด้วย เราแยกกายกับใจออกจากกันได้ด้วยอำนาจของสติ นี่แหละครับ คือเกราะกำบังภัยที่วิเศษที่สุดที่ธรรมะมอบให้ ลองฝึกดูนะครับ เริ่มจากเรื่องง่ายๆ ก่อน อย่างเวลาตื่นนอนตอนเช้า แทนที่จะรีบลุกหรือรีบคว้าโทรศัพท์ ให้ลองนอนนิ่งๆ สัก 1 นาที ดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก ให้รู้ว่า อ๋อ วันใหม่เริ่มแล้วนะ ชีวิตเรายังมีอยู่ แค่นี้ก็เป็นการเปิดสวิตช์บุญใหญ่ต้อนรับวันใหม่แล้วครับ หรือเวลาที่ใครพูดอะไรไม่เข้าหู ไฟโทสะกำลังจะพุ่งปรี๊ดขึ้นมา ให้รีบหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า หนอ โกรธหนอ รู้แล้วนะว่าโกรธ เชื่อไหมครับว่าแค่เรารู้ทัน เจ้าความโกรธมันจะชะงักแล้วค่อยๆ ฝ่อตัวลงไปเอง เหมือนโจรที่ถูกตำรวจส่องไฟฉายใส่ มันจะรีบหนีไปทันที การปฏิบัติบูชาแบบนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นเลิศกว่าอามิสบูชา หรือการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน เพราะมันคือการนำคำสอนของท่านมาใช้จริง เป็นการรักษาใจให้เป็นปกติสุขอยู่เสมอ ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน หรือร่างกายจะร่วงโรยไปเพียงใด แต่ถ้าใจเรามีบ้านคือสติเป็นที่อยู่ ใจดวงนั้นจะปลอดภัย อบอุ่น และมีความสุขแบบที่เงินทองซื้อไม่ได้ และเมื่อเราทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าจนเป็นนิสัย สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราครับ เราจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ใครๆ ก็อยากเข้าใกล้ เพราะรังสีแห่งความเมตตาและความสงบเย็นมันแผ่ออกมาจากตัวเราโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องพยายามสร้างภาพ ไม่ต้องพยายามทำตัวดี แต่ความดีมันจะล้นออกมาจากใจที่ฝึกมาดีแล้วครับ ถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเริ่มเห็นแนวทางแล้วว่า การเตรียมเสบียงบุญสำหรับเดินทางไกล ไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอให้พร้อมทุกอย่าง แต่เป็นเรื่องของปัจจุบันขณะที่เราทุกคนทำได้ทันที ไม่ว่าจะมีเงินมากหรือน้อย สุขภาพดีหรือแย่ แค่มีลมหายใจก็สร้างกุศลแรงได้ แล้วผลลัพธ์ของการทำทั้ง 3 วิธีนี้ควบคู่กันไปเนี่ย มันจะส่งผลให้ชีวิตในช่วงบั้นปลายของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เราคาดไม่ถึงครับ
สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุด คือความเบาสบายที่เกิดขึ้นในจิตใจครับ จากที่เคยหน้านิ่วคิ้วขมวดเพราะแบกโลกไว้ทั้งใบ พอเราเริ่มเก็บเล็กผสมน้อยด้วยบุญด่วนทั้ง 3 ข้อนี้ หน้าตาเราจะผ่องใสขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งครีมราคาแพงเลยครับ ลูกหลานที่เคยไม่อยากเข้าใกล้เพราะกลัวโดนบ่น ก็จะอยากกลับมาหา มาหนุนตัก เพราะร่มเงาของความเมตตาที่เราแผ่ออกมา มันเย็นสบายเหมือนต้นไม้ใหญ่ นี่แหละครับ คือรางวัลที่จับต้องได้ในชาตินี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากข้อคิดเตือนใจถึงพี่ๆ เพื่อนๆ รุ่นราวคราวเดียวกันทุกท่านนะครับ ว่าคำว่าเวลาเหลือน้อย ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว และไม่ใช่ข้ออ้างให้เราท้อแท้ แต่มันคือเครื่องเตือนสติชั้นดี ให้เราเร่งทำความดีแข่งกับเวลาที่หมุนไป การที่เราแก่ตัวลงไม่ได้หมายความว่าคุณค่าของเราลดน้อยถอยลงไปนะครับ ตรงกันข้าม เราคือคลังแห่งประสบการณ์ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรที่มีรากแก้วแข็งแรง พร้อมที่จะส่งต่อปัญญาและความดีงามให้กับคนรุ่นหลัง อย่าไปกังวลว่าเราจะตายเมื่อไหร่ หรือจะตายอย่างไร แต่ให้สนใจว่าขณะนี้เรากำลังอยู่อย่างไรดีกว่าครับ ถ้าตอนนี้ใจเรายินดีกับความดีผู้อื่น ใจเราไร้ความโกรธแค้น และใจเรามีสติรู้อยู่กับปัจจุบัน นั่นแปลว่าเรากำลังถือตั๋วเดินทางชั้นหนึ่งอยู่ในมือแล้วครับ ไม่ว่าลมหายใจสุดท้ายจะมาถึงในอีก 10 ปี หรือในอีก 10 นาทีข้างหน้า เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางไกลด้วยจิตที่ผ่องใส และสุคติภูมิย่อมเป็นที่ไปอย่างแน่นอน บุญกุศลไม่ใช่สินค้าที่ใช้เงินซื้อ แต่เป็นสมบัติทางใจที่เราสร้างเองได้ทุกที่ทุกเวลา ขอเพียงแค่เริ่มทำ เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ อย่ารอพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และไม่แน่ว่าจะมีจริงหรือไม่ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม มีสติเป็นเกราะคุ้มครองใจ ให้มีความสุข สงบ เย็น เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานไปตราบนานเข้านาน สวัสดีครับ